Let's move out.
ต้องงั้นแหละ
เข้าไม่ได้วะ
หน้า L อ่ะ
หน้า L ใช่ใช่ให้เมย์โยกเลยไหม
เดี๋ยว L ขึ้นมาตัวเดียว
ออกได้ยินเสียงป่ะเงียบ
เงียบกิ๊บ
อยู่เชื่อมเหรอตัวนึง
ระเบิดหน้าเอเว้ย
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
เชื่อมเชื่อม
ไม่เชื่อมกับ L อ่ะ
L L 1 L เสียงรถมาหนึ่ง
ระเบิดบี
L เยอะ L เยอะ L เยอะ
ระวังระวังนะน้ำสิ
ซับฝั่งบน
ไอ้สวัสดีไอเออองระวังเอออง
เสียงห้องกลางนะ
L มี3ตัวนะ
ใจเย็นพี่เหมือนกันอยู่
เสียงอยู่ห้อง L
L จะขึ้น L จะขึ้น L มีหนึ่ง
ยาวตัวนึงยาวสองยาวสองยาวสอง
โดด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 เคลื่อนโดดเคลื่อนโดดเคลื่อน ทำบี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 
ตาย
บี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 โดดเขื่อนไปตัวนึงอ่ะตายยัง
อยู่หลุมอยู่หลุม
เฮ้ย
เรียบร้อย
โอ้ย เต็มออก บอกออกยังบอกว่า
เหลี่ยมเสียเปรียบไอ้หยอง
ถอยถอยถอย
เวลา
Bomb has been planted.
ใต้ตีนใต้ตีนใต้ตีนอ่ะ
ไปนู่น
ไปหลุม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 
เสียเปรียบนะหลุมเหลี่ยมเนี้ย เจ็บแล้ว ไม่ตาย
สวย
ไม่ตื่นเต้นว่ะวันนี้
Bomb defused.
เอให้ทีนะเชิด
ถ้ายังไม่มาเดี๋ยวผมมาซับ L
Success.
เออ เพราะมัน AUG มันล็อกพี่อยู่ในห้อง
Fire in the hole!
คาเฟ่เอ
ยาวแตก
สวย
สวยออฟซี
หลังเอหลังเอหลังเอ
ปล่อยอองรอหน่อย
เชื่อมหนึ่งเชื่อมหนึ่ง
เฮ้ยมันยิงถัง L ตัวนึง
หลังเอหลังเอ หลังเอประมาณตัว
โดนระเบิด
คาเฟ่คาเฟ่ หลังเอหลังเอ อยู่ตรงรถเนี่ย พี่ท็อปหน้าต่างหน้าต่าง
ต่างหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่างเออล่อมันล่อมันล่อมันนิ่งนิ่งไว้ออกนิ่งนิ่งไว้
เอเข้าเอจะเข้า
นิ่งไว้ออกนิ่งไว้
เอจะเข้า
กลางกลางกลาง
กลางล่างออก วิ่งไปหลังเอแล้ววิ่งไปหลังเอแล้ว
เอจะเข้าเยอะ
เสียงว่าไงเสียงเอ
เอเยอะ
ถอยมาอองถอยมา
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้
ออมสินออมสินโยกไปออมสินโยกไป
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้
เฮ้ยเสียงเหมือน L ว่ะเสียงเหมือน L ว่ะ เสียงเหมือน L ว่ะ
เข้าแล้วเนี่ย
เข้าอีกตัวออก
ผมยก A ดีกว่า
สวย หลังกลางล่างมั้ง
เจ็บนะเจ็บนะ
โอเคโอเคพี่ดูให้เดี๋ยวพี่ดูให้ save ตัวเลย save ตัว
Helmet protection.
เฮ้ยยาวมุดมาแล้วโอ้
กองหลุดหน้ากากหลุด
เจ็บนะเจ็บนะ
หลังมาหลัง L L L
อยู่ L นะตัวเดียว
เออ
โอ้ย
ของพระเอก
ใครบอกหลัง A กูขอดูหน้าหน่อยหลัง A
ผมเก็บไปสองตัวแล้วตอนแรก
มันมาสองตัวไง
ยาวมีตัวนึงยาว
สวยสวยสวยออก
ท็อปรอบนี้นั่งไม่ได้ว่ะตรงนั้น
ไม่ได้นั่งไอ้เหี้ยมันเรียนอยู่เอออยู่แถวเนี้ยแหละอยู่แถวเนี้ยแหละอยู่แถวเนี้ยแหละ
ยาวสองยาวสอง
โอเคโอเครถเมล์ขึ้น
ลองมันตี
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลยรถเมล์
ผมเรียนห้องกลางนะ
เออ
ผมอยู่หลุมเนี่ย
มองให้ทั่วนะพี่ดู L
เฮ้ยหัวรถตัวนึงหัวรถบีตัวนึง
เจ๊เจ๊เจ๊ ตัวเดียวหวามสิน
ใช่พี่ผมเห็นหน้ากากแดงๆแวบอยู่
สินยิงรอบหน่อยดิ ยิงรอบหน่อยดิ ยาวสองอ่ะ
กลาง
ยาวสองยาวสองโทษทีโทษที
ง่าย
ระวังเอระวังเอ
ห้อง L1 ห้อง L1
ไว้ก่อน
ต้องขึ้นมาทับพี่เมย์หน่อยพี่
ออกโอเคโอเคโอเค
ยัง
ไม่เดี๋ยวต้อง ออกระวังหน้าเอด้วย
ฮะ
พี่ดูห้องไว้
L จะลง ไปเชื่อมแล้วหลัง
ออกดูกลางไว้ดูกลางไว้ดูกลางไว้
A ออกไปหลัง A
กี่ตัวกี่ตัว
L ยังอยู่ตัวหนึ่ง
ประมาณตัวหนึ่ง
ไว้ออก
แรกสอง L
L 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 ออกออกถอยออก
สินดูยาวไว้ดิ เพื่อมันจะหลอย เช็คดูก่อนยาวอ่ะ
กลางกลางเยอะ
กลางกลางสองอ่ะ
Bomb has been planted.
เห็นเข้า A เว้ย
เห็นพี่
สวย
สวยสวย
เคาน์เตอร์ A ตัวนึง
เหลือ สอง
อ้อมหลังทันไหม
ไม่ทันไม่ทันเคาน์เตอร์ A ออก
เข้าหน้าเนี่ยนะ
หลัง A โอ้โหตัว
โอ้โหเคาน์เตอร์ยิงไม่ตาย
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่
Okay, let's go.
ผมไอออกดู A คนเดียวนะออก ที่ดู L
ยาวมีตัวนึง ยาวหัวรถตัวนึง
อย่าบวกมากเอาสิ
สวยสวย ห้อง L มีนะ
L มี L มีเฮีย L มี ห้อง L ห้อง L เฮีย โดนระเบิดโดนระเบิด ออกระวัง A เว้ย
ดูอยู่ดูอยู่ดูอยู่
เฮ้ยเสียงกลางล่างวิ่งอ่ะ
ขอเข้าหน่อยเฮีย
เสียงกลางล่างวิ่ง
เอมาเอมาแล้ว
โอเคโอเคออกอยู่พี่ซับห้องไม้อยู่ หลัง A ใช่ไหม
ใช่ เอเข้า ห้อง
เอ
ผม
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์เอ
เข้าเอเข้า
ยกเอแล้วนะพี่
ก็เหี้ย ไม่ทันหนีไม่ทัน
เอเข้าเยอะเอเข้าเยอะ
มันพุทธเขาลึกแล้ว
วางแล้ว
เอาลึกเข้าลึกตัวนึง เอที่วาง
ที่วางโดนระเบิดที่วางโดนระเบิด
ต๊อปไม่เห็น
หัว
นิดไม่เห็น
L
Headshot.
เฮ้ยอยู่หลังกล่องอ่ะหลังกล่องที่วางอ่ะที่มันแฮก
ตาย
โอ้
ขึ้นห้องไม้อ่ะ
โอ
หลุดว่ะ ยิง้แฮกไอ้นั่นน่ะ
ใจเย็นพี่
ไอ้เหี้ยแบบ
รีบเข้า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 
ที่วางเอที่วางเอ
รีบเข้ารีบเข้า
Helmet protection.
รีบเข้ารีบเข้ารีบเข้า
รีไหมพี่
รีไม่ได้รีไม่ได้
ออกให้จบเกมแล้วค่อยรี ได้ปะ
ดีได้
Let's move out.
โอ้โหตัวเขา เฮ้ยเอเข้าออกเอเข้า
เอเข้า
ยกเอนะพี่
ที่วางที่วางออกที่วาง
เข้าไป
ที่วางเอที่วางเอ
Bomb has been planted.
ลึกลึกลึก หลังเอตัวนึงเชื่อมเชื่อม
มันอยู่เชื่อมตัวเชื่อมตัว
เชื่อมเชื่อม
บ้านตัวนึง บ้านตัวนึง
ลึกตัวนึงเอาเปล่า
กู้คนได้ไหมกู้คนได้ไหม
กูให้ผมกูให้
เฮ้ยหลังสองตัวหลังสองตัว
กู้ไปกู้ไป
Bomb defused.
สวย
กูไวนะครับกูไวนะครับ
โอ้ย
สวยสวย
Mission success. Okay, let's go.
เอไว
เอไวเหรอพี่
ออกเอไวออก
ยกเอนะ
เอไวเอไวเอไว สวยอ๋อง
เอไวเอไว
เอเอเอ
เก็บให้สองแล้วครับ
โดนระเบิดโดนระเบิด
สู้สู้สู้เก็บให้สองแล้ว ระเบิดได้เอ ระวังเนียนยาวระวังเนียนยาว
เฮ้ยเอโล่งมันโยกแล้วมั้ง
ระวังเนียนนะ
ระวังระวัง L นะเฮีย
เออ
จะเป็นเนี่ยกลางล่างหน่อย
อยู่
เชื่อมเชื่อมเจ๊
เฮ้ย L
L มาแล้ว L มาแล้ว
L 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 L
มันต้องทิ้งเอไว้ตัวแน่นอน เฮ้ยหลังเอหลังเอหลังเอ
ปล่อยมันติดรอเข้ามาเลย
ระวังกลางล่างนะ
ดูอยู่
พี่ท็อปปล่อยเลยพี่
โอเคครับ
ด้วยพี่เบียร์ดีกว่า
เดี๋ยวผมด้วยดูยาวให้
ออมสินอยู่ข้างนอกเลยออมสิน
หลังเอประมาณ 2ตัวได้
อย่าไปอยู่ใน มันปาควันแต่มันปาระเบิดเข้ามา
เฮ้ยเอมันแวบดู
เนี่ยอยู่ตรงบันไดก็พอ เออตรงนี้ก็พอเนี่ย เป็น safe safe หน่อยวะ
ท็อปท็อปโยกไปเลยท็อป
แตก
สวยสวย
สวย
L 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 L
ตัว L สองตัว L สองตัว อยู่ซอกเปล่าซอกบันไดเปล่า
ใจเย็นพี่เมย์
เจ๊กลับดีกว่าเจ๊ L เหรอ
เมย์ดักอยู่แถวนั้นใช่ไหมพี่
ไม่มี ยาวเปล่า
โยกโยกโยกละ
เฮ้ยเอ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 
กลางล่าง
เคาน์เตอร์
เอ
ใจเย็น
เคาน์เตอร์
เอเอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น 4-2 4-2 ใจเย็น
วางที่วางเรียบร้อย
ที่วางที่วางที่วางระเบิดหมดระเบิดหมด
Bomb has been planted.
ออกแล้วออกที่วางแล้ว
เจ๊เห็นเปล่า หลังเอหลังเอ
หลังเอตัวเจ็บ
Bomb defused.
โอ้ย
Win.
ยิงไม่ตาย
F8 ให้หน่อย F8 ให้หน่อย F8 ให้หน่อย
8แล้ว
Okay, let's go.
โล่งเชื่อมโล่งเชื่อมโล่ง
สินยาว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 สิน เช็คตำแหน่งเฉย
ไปเชื่อมระวังนะปลาควันปลาควัน ปลาควันปิดกลาง ระวังเชื่อมยึดได้ยัง
ยึดได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยึดได้แล้วยึดได้แล้ว
โอเคโอเคระวังมันพุ่งไว้นะ
สินลองยิงเช็คเช็คดิเช็คตำแหน่งเฉยนะ อย่าบวกนะ
ผมแวบแป๊บเดียวแม่งแตก <coughs> มันอยู่ตรงข้างบนอะ
หน้าเอหน้าเอ
เอพี่เบียร์
กลางกลางกลาง
โอ้โหเจ็บเจ็บกลางล่างเจ็บ เจเอลดันหรือเปล่าเฮีย
ไม่มีไม่มีไม่มี
อย่ามันเคาน์เตอร์
ทำเอดีกว่า ก็ไปทำเอไป
กลางล่างเจ็บ
ผมจะเช็คนะ อย่าเข้าอย่า ถอยหลังดิเดินเข้าเดินออกดิ
อย่ากลางล่างเจ็บหนักแล้วมีตัวหนึ่ง
ถอยหลังดิเดินเปิด
ยืนหน้าเอตัวหนึ่ง ปาคอนไปแล้วนะ อยู่หน้าเอมันอยู่หน้าเอกัน
เข้าเข้าเข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ไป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 
รอ
ปาความปิดหน้าต่างหน่อยพี่ปาความปิดหน้าต่างหน่อย
ควันหมดแล้วควันหมดแล้ว
น่าจะมีปีไฟ
ออกไปวางออกไปวางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยววิ่งวางเลยพี่
เจวางเจวางเจระเบิด
ระเบิดพี่เมย์
Bomb has been planted.
เจไปหลังเอเลยไปหลังเอเลย
เอเข้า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 
Headshot.
ที่วางที่วางแล้วที่วางแล้ว
มันจะออกมาหลังเอหนึ่งตัว
เฮ้ยหลังมา แก้แล้วแก้แล้ว
Bomb defused.
มันเยอะมันเยอะ ยิงมันไม่ตาย
Mission fail.
กี้มันอยู่เอกี่คน
สอง
ไม่มีเลย
เอ
คนมันอยู่หน้า A 3 A 3เหมือนเดิมเฮียต้องแย่ L เว้ย
ต้องเล่นยาวสี่
ระเบิดหน้า L เชื่อมระวังนะ
เดี๋ยวไม่ตื่นเต้นไอ้สัส
เอเอ เอเอค่อยๆโยกโยกมานี้ดีกว่าค่อยๆโยกมานะ เออะ
นาที50แล้วกัน
โยกมาก่อนดิมึงไม่โยกมันจะขึ้นลำบากเพราะเวลามันบีบ
มามามาแล้วมาแล้วมา
ค่อยๆวิ่งค่อยๆวิ่ง ค่อยมา
ความสินไปยาวเดียวอ่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ห้องไม้
ติดล้อด้วยอยู่เสาล้มนะตัวหนึ่ง
ผมเช็คหมดเลยพี่ไม่มันไม่ค่อยโผล่ที่วางมั้ง
ออกมาดิอ๋องเตรียมตัวขึ้น
โอ้ที่วางที่วางโอ้กองหนึ่งกองหนึ่ง
เจ๊เจ๊เตรียมตัวขึ้นฮะ 1.15นะ
ห้องไม้วะห้องไม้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  สวยสวยที่วาง
โอ้ยหลบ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 
ห้องไม้ตัวหนึ่ง
Headshot.
สวยครับ
Helmet protection.
เฮ้ย L L กับกองหนึ่งเฮีย
พก
เวลาหมดเฮียอยู่บนกองหนึ่งอะกองหนึ่ง
หลัง
เดี๋ยวแปะ
โทษทีโทษที ไม่
แม่จะโดดลงล่างอะโดนสอยกัน
เอเร็วไหมสักรอบหนึ่ง
ไปเลยเข้าเลย
ไปดิไปดิไปดิใครอะ
เชื่อมด้วยดูเชื่อมด้วย
เชื่อมโล่งเชื่อมโล่ง
ที่วางที่วาง หน้าเอหน้าเอหน้าเอเยอะ หน้าเอเยอะหน้าเอเยอะเฮ้ยโหระเบิด
ยาวโดนระเบิด
หน้าเอหน้าเอหน้าเอเยอะหน้าเอเยอะ ระวังตีไฟนะระวังตีไฟนะ
เฮ้ยหลังบ้านมาโอ้โห
ไอ้ที่วาง
Bomb.
ของ เดี๋ยวเอาให้ตาย มาแก้แล้ว
เอ้าหลังมา
โดนลุม
โดนลุมโดนลุมโหข้างหน้าโดนรวบหมดเลย
Bomb defused.
5-1
ลองยาว 3 L2 ไหมพี่ทำเหมือนเมื่อวานที่เล่นกับ
Mission fail.
Power อะ
Okay, let's go.
รอ 2.20 ที่พี่เปียบอก จะมีที่วางตัวหนึ่งที่วางบีอะ
ออกยิงเอไว้ออกยิงเอไว้ออก ห้องไม้ กล่องหนึ่งกล่องหนึ่งห้องไม้กล่องหนึ่ง
ป่าตรงไหนวะ แอมสิน
ลงที่วางพี่
เอาเดพี่ปาหลุมให้
หลุมนะ
อย่างนั้นพี่
ห้องไม้ตัวหนึ่ง
ยาวแตก
สวย อยู่ห้องไม้
บันไดเขื่อนบันไดเขื่อน
เขื่อนล่างเขื่อนล่างตัวหนึ่งเขื่อนล่างตัวหนึ่งเขื่อนล่างตัวหนึ่ง
กองเขียวกองเขียว
วางเอนะ
สีไฟมึงเห็นป่ะ
เสาล้มโอ้ย เสาล้ม
Bomb has been planted.
สีถอยสีถอย สวยสวยสวยมีตัวผิด ไปอยู่ด้วยกันไปอยู่ด้วยกันหน้าเอไปแล้วอ๋อง
กลางมันจะมา
มีระเบิดบ้างเปล่า
กูแล้วกูแล้ว กูแล้ว
โดนยิงโดนยิงอยู่โดนยิงอยู่
กูแล้ว
เนียนไว้เนียนไว้เนียนไว้ วิ่งมาเอาแล้ว วิ่งขวาขวา
มาแล้วสิ
สวยมากน้อง
เออ
โอ้โหตื่นเต้นเลยช็อตนี้ฮิตหาย
เอ้ยกูเก่งไปหมดแล้วเนี่ย
จะเสมอ
Okay, let's go.
ระวังเชื่อมระวังเชื่อมระวังเชื่อม
ค่อยๆเล่นได้ค่อยๆเล่นได้วินเสมอมาแล้ว
ก็มี
มาเต้นแล้วลุกรัวๆ มีไปเจ๊
ไม่ลง มันดันเหรอ
ไม่
ผมไปช่วยเขาทำเอนะพี่
ที่วางมีเปล่าวะ
ที่วางเอ มี
ที่เดิมมึงไอ้สัตว์
สวยสวยสวย
พี่อ๋องออกกำลังเองกับผมนะพี่
พี่เบียร์เนียนยาวได้ไหมผมจะเข้าเอกัน
เฮียไปยาวกันเฮีย
พี่ท็อปขึ้น L ไป
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปยาวก่อนเฮีย
เฮ้ยต้องเดินคู่กัน เอทำเลยได้
ค่อยๆทำนะออก
30แล้ว
เวลาจะหมดเวลาจะหมด
30นะ
เข้าเลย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 
ทีไฟแท่นเอทีไฟ
ตับตับใจเย็นตับใจเย็นตับให้มันโยกก่อน
เคาน์เตอร์เอ เดี๋ยว
วิ่งไปวางคนนึงวิ่งวางเนียนคนนึงพี่เสร็จแล้วถอยมาหลังเอง
เดี๋ยว
ห้องไม้ตัวสอง
ไอ้เฮียแม่งเห็น
ออกมาเลยออก
Bomb has been planted.
เตือนเฮีย
เข้าอยู่ในรถเลยพี่
อยู่เขื่อนตัวนึงตับเขื่อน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 
หน้าเอฟ โอ้ย
โอ้
สวยสวยสวย
ตัวนี้อยู่เขื่อน
หนึ่ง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 
โอ้ผ้า
อยู่เขื่อนหนึ่ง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 
มีระเบิดป่ะ
ไม่มีหมดแล้ว
โชว์ไป เฮ้ยผมยิงแม่ง
เฮ้ยฟังให้มันฟังเสียงกัน หน้าเอหน้าเอเข้าที่วางแล้วเห็นเปล่า เล่นเวลาเล่นเวลาเล่นเวลา
แก้แล้วเคน
สวย
สวย
สวยสวย ชนะแล้วใช่ไหมเนี่ย
ชนะแล้ว
ใช่ใช่ใช่ ออมสินแม่งทำเซอร์ไพรส์สองช็อตแล้ววันเนี้ย
ไอ้สัตว์สองช็อตสองช็อต
ออมสินเด็ดว่ะ
ทีเด็ดทีเด็ด
แม่งมาว่ะ
มาดิครับ
พี่เบียร์ระวังดันระวังดัน หลังเอดัน
ไอ L ดัน L ดัน L ดัน
ยาวตายยาวตายหนึ่ง
โอ้เชื่อมหนึ่งเชื่อมหนึ่งเชื่อมหนึ่ง
เชื่อมตาย
เชื่อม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 
เชื่อมตายเชื่อมตาย
ห้อง L ห้อง L
มุดบีมุดบีมุดบี
เขาไปเอตัวเดียวเขาไปเอตัวเดียว เอตัวเดียว
บีไปออมสินวางบีแล้ว
วางบีแล้ววางบีแล้ว
เออ
ตาย
สวย
จะตีแตกด้วยจะตีแตกด้วย ตีแตกด้วย
All right, let's move out.
ระวังเชื่อมระวังเชื่อม
ยาวดันเยอะ
ยาวดันเยอะไปเอดิ
ไอ้เนี่ยตายหนึ่งออกเจ็บมาก
ไป L ดัน L ดันกลางดัน
L L
สวยมาก
กลางดัน L ดันยาวดัน
เฮ้ย
ออกเข้าเองแล้วเนี่ย
โอ้ยมา เข้าเลยเฮียออก เฮียเฮียดักหน้ารู้ป่ะเฮีย
Headshot has been planted.
สวย
ไป
สวย
สวย
โอ้วางด้วยยิงด้วย
ผมว่าที่เรายิงกันอย่างนี้เพราะเราตื่นเต้นกันแน่ๆเลย
เด็ดเด็ดเด็ด
จีจีแล้ว
ไปแล้ว อ่ะ
Okay, let's go.
ฆ่าตัวตายเลยนั่นแหละจะจี จีงั้นดีกว่า
L L L ดัน L ดัน L ดันถูกสองตัว L ดันสองตัว
Headshot.
วางบีเริ่มสีวางบีเลยอ๋องวางสีขึ้นบีเลย L L ออก L L หน้า L
Bomb has been planted.
หลัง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 
เอากองหนึ่งกองหนึ่ง
แกแล้ว
Bomb defused.
เอ้า
มึงก็ยังแกเล่น
ผมอุตส่าห์วางเหลี่ยมเปิดนะเนี่ย
ยังไงของมึงไง
Mission fail.
แล้วแต่เขาแล้วแต่เขา
All right, let's move out.
เราเตยตัวเดียวมึงจะเอาอีกเหรอ เจ็บเจ็บหน้ากากดูเดี๋ยวพบหน้ากาก
Red team win.
F8 ให้หน่อย F8 ให้หน่อย
แปดแล้ว